สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่องนะครับ bulldog tv เช่นเดิมครับวันนี้เราจะอยู่กับโลกสมบูรณ์มาเริ่มกันเลยนะครับกระบี่เหินเวหาส่องแสงสะท้อนดินแดนจินหลินสังหารผู้สืบทอดที่แข็งแกร่งที่สุดของวิหารเทพมันเป็นความอหังการอย่างยิ่งต้องรู้ว่าเขาเป็นถึงหนึ่งในอัจฉริยะที่แข็งแกร่งที่สุดใน 3,000 แคว้นมากพอสวรรค์อยู่เหนือคนรุ่นเดียวกันแต่ตอนนี้กลับถูกข่วงตัดคอด้วยกระบี่แกะ รอยแตกมิติกระจายทั่วสงครามเบื้องหน้าสะเทือนฟ้ามันเดือดพล่านนานแล้วเทพมืดมนปะทะห่วงนั่นอะไรทำไมไอสีขาวรอบตัวเขา ครอบตัวพวกเขาหล่ะมีคนสงสัยมองสงครามน่ากลัวใจเต้นระสับจิตใจเนี่ยระสับระส่ายฟ้าดินแตกระแหงยอดเขาโลหะข้างล่างละลายอย่างต่อเนื่อง อยู่ห่างไกลยังไม่ถูกอัคระ ของทั้งคู่จู่โจมมัน ก็ถล่ม ยากจะตั้งงานได้ ร่างของทั้งสองเรือนรางแต่มีความพิเศษอย่างหนึ่ง หมอกสีขาวสาดไหลทะลักออกจากตัวทำให้พวกเขาเนี่ยแลดูลึกลับและยิ่งใหญ่มากเพราะอะไรข้ารู้สึกว่าพวกเขาเหนือกว่าข้าอย่างมากประหนึ่งเทพสวรรค์สู้ไม่ได้เลยสักนิดผู้สูงส่งแต่กำเนิดคนหนึ่ง ผู้เสียงสั่นเครือทุกคนต่างก็หวาดผวาเพราะมันเป็นความรู้สึกที่แท้จริงสองคนข้างหน้าน่ากลัวเหลือเกินต่อให้เทพแท้จริงมา เข้าไปนะก็คงต้านทานไม่ไหวแข็งแกร่งเหนือคำบรรยาย พลังเซียนพวกเขาก้าวเข้าสู่เส้นทางนั้นแล้ว มีคนอุทาน แม้คนนับไม่น้อยจะคาดเดาได้แต่เมื่อมีคนตะโกนออกมามันก็เต็มเปี่ยมด้วยความน่าตกใจสวรรค์พวกเขาได้พลังเซียนมาครองแล้วสำเร็จแล้วเหนือกว่าคนโบราณสิ้นเสียงอุทานก็ทำให้โลกกลาหลโอลหม่านทุกคนไม่อาจนิ่งเฉยได้อีกในดวงตาเปลี่ยนด้วยความตกใจและตื่นเต้นนี่สร้างความ นับมหัศจรรย์หรืออย่างไร เป็นครั้งแรกที่พวกเขา ได้เห็นพลังเซียน จิตใจระสับระส่ายดวงตาเนี่ยร้อนรุ่ม มันน่าเหลือเชื่อสำหรับพวกเขาครั้งก่อนซือหาวต่อสู้กับตัวเซินจือ สนามที่เลือกเป็นสถานที่อันตราย มีพลังหยินปกคลุมตลอดเวลาแม้จะมีพลังเซียนไหล และแม้จะมีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับศึกนั้นหลายคนคาดเดาว่าพวกเขา อาจจะก้าวเข้าสู่เส้นทางนั้น ได้พลังเซียนมาครอบครองแต่ถึงอย่างไรก็ไม่ได้รับการพิสูจน์ ยิ่งไปกว่านั้น ภายใต้นะภายหลังเนี่ยหวินเต้าก็ยืนการว่าซือหาวกับตัวเซินเจอล้มเหลวผู้คนจึงไม่คิดอะไรอีกแต่วันนี้ได้เห็นกับตาตัวเองท่าทางเนี่ยตัวเซินเจออย่างไม่เป็นธรรมหวินเต้าเองก็มองผิดไปข่วงทำสำเร็จนานแล้วน่ากลัวเหลือเกินเขาทำสำเร็จแล้วที่นี่เดือดพล่านเกิดความจลาจลวุ่นวายสำหรับเทพมืดมนแล้วพวกเขาเตรียมใจมาบ้างแล้วเพราะร่างกายของเขาไม่ธรรมดาเป็นศพโบราณตั้งแต่ยุคบรรพกาล และวันนี้ฟื้นคืนชีพแล้วไม่ต้องคิดก็รู้ว่า ภูมิหลังก่อนตายของเขายิ่งใหญ่ ยิ่งไปกว่านั้นมีคนเนี่ยคาดเดาว่า เขาอาจจะเป็น ผู้ กล้าในยุค ก่อนเมื่อสิ้นชีพถูกฝังร่างกายเนื้อไม่เน่าเปื่อยปังทั้งสองเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว กลางอากาศกลายเป็นหมอกควันแล้วระเบิดพวกเขาจู่โจมฉับไวอัคราแตกกระจายปานดวงดาราระเบิดจู่ๆก็มีคน ลอบลงมือสังหารยิ่งใหญ่นะของดินแดนสวรรค์นั่นเองผู้ที่รอดชีวิตเดินมาถึงขั้นนี้ได้ล้วนเป็นยอด อัจฉริยะ คนคนนี้ เหนือข้อพิพาก มายังด้าน หลังซื้อหาวอย่างไม่ให้สู้ไม่เสี่ยงกระทั่งมือ จึงเนี่ยมีอัคระระเบิดแต่ทว่าเรื่องที่น่าตกใจก็บังเกิดแม้กระบี่เล่มนั้นจะปล่อยลำแสงทำให้มิติบิดเบี้ยวแต่ขณะเข้าใกล้ซือหาวกลับถูกสกัดกั้น พลังเซียนเลื่อนรางกลายเป็นไอหมอกแนบผิวซือหาวหลอมรวมกับร่างกายทำให้เขาประกายแสง กระบี่สังหารสีแดงกำลังสั่นระริกราวกับแบกรับแรงกดดันมหาศาลมือสังหารหน้าถอดสีเดิมทีหากโจมตีไม่สำเร็จตอนนี้เขาควรล่าถอยทันทีแต่นี่เป็นครั้งแรกที่ ประชิดห่วงเช่นนี้เขาเจ็บใจยิ่ง นักกระตุ้นกระบี่แล้วจ้วงแทงออกไปหมายทำให้สำเร็จสิ่งที่ทำให้เขาตกใจก็คือ กระบี่ นับเทพ กระบี่เทพแท้จริง สีแดง ซึ่งปลูกเสกมานานกี่ปีไม่รู้ได้กลับหักดังเค็งจากนั้นมันก็แหลกสลายตามการออกแรงของเขากลายเป็นผุยผง น่า กลัวเหลือเกินทำให้เขาเนี่ยผู้ที่เป็นมือสังหาร ตกตะลึง เมื่อนับครอบครองพลังเซียนแล้วแข็งแกร่งปานใดกันแน่คาดเดาเนี่ยไม่ได้เลยคนเยี่ยมพวกเขาอยากรู้ อยากจัดการนะพวกมันเปล่าประโยชน์ชัดๆคน เขายืนหันหลังให้แต่เขาทำอะไรอีกฝ่ายไม่ได้เลยตูมอัครากระดูกภายในกระบี่เทพ แท้จริงสีแดงแหลกเป็นจุนกลายเป็นเปลวไฟระหายไปอาวุธ ยิ่งใหญ่ปานนี้มอดไหม้วอดวายเสียแล้วไม่มือสังหารพันขึงพลังมหาศาลที่กระจายออกมา จากแผ่นหลังของอีกฝ่ายทำให้เขาหายใจติดขัด ต่อให้ ถอยหลังเนี่ยอย่างไรก็ไม่ได้ผลเขาทุกข์ทรมานเลือดไหลออกจากทวารทั้งเจ็ดตอนนี้สติของเขา เริ่มพาเรือนแต่กลับ เห็นความจริงข้อหนึ่งว่าข่วง ไม่นะแม้แต่จะเหลียวมองไม่เคยลงมือจัดการเขาเลย เมื่อมีพลังเซียนแล้วช่างกล้าน่ากลัวเนี่ยเหลือเกินหาใช่สิ่งที่เทพเจ้าทั่วไปรับมือได้นี่เป็นความคิดสุดท้ายของเขาจากนั้นเขาก็แตกละเอียดดังผุบหมอกสีเลือดเลือน ระเหยไม่เหลืออะไรเลยผู้คนตกตะลึง กึ่งงันเหลียวหลังเนี่ยวาบ ความเย็นกระจายไปทั่วร่างกายพวกเขาเห็นประจักษ์แก่สายตามือสังหารโผล่มากระทันหัน จู่โจมซือหาวจากด้านหลังแต่กลับตัวแข็งอย่างน่าประหลาดระหว่างนี้ควงต่อสู้กับเทพมืดมน ทั้งสองสู้รบปรบมือกันโยกย้ายตำแหน่งไม่หยุดมือสังหารคนนั้นเคลื่อนไหวตามเขา จนกระทั่งกลายเป็นหมอกสีเลือดน่ากลัวยิ่งนักราวกับเป็นหุ่นไล่กาแขวนประดับร่างกายแหลกละเอียดทันใดเมื่อออกแรง เมื่อผู้คนได้สติก็รู้สึกตัวชา เมื่อก้าวเข้าสู่เส้นทางนั้น แล้วน่ากลัวขนาดไหนกันแน่คู่ราดินแดนสวรรค์ไม่ อยู่ในสายตาซือหาวเลยลากไปลากมาจนกระทั่งแหลกแล้วแหลกสลาย ข้าเข้าใจแล้วยายราชันโบราณได้พลังเซียนมาครองได้ยากคงยากเย็นแสนเข็ญแน่นอนแต่เมื่อสำเร็จแล้วเท่ากับเป็นใหญ่ในล่า มีคนอุทานอย่างอิจฉาและหวาดกลัว มองทั้งสองด้วยสีหน้าอยากจะคาดเดาปังครั้งนี้ข่วงกับเทพมืดมนปะทะกันด้วยฝ่ามือระเบิดเสียงดังกึกก้องราวกับกำลังรัวกองเซียนสะเทือนจนทุกคนเลือดล้มเดือดพล่านอ้ว หลายคนที่อ่อนแอกากเลือก ถอยหลังโซเซสีหน้ากิ้งเข็มพวกเขายืนอยู่บน ฟ้าสูงแล้วแต่ยัง คอยโดนลูกหลงซื้อหารวบรวมสมาธิ เป็นครั้งแรกนะที่พบเจอกับสิ่งมีชีวิตแบบนี้ร่างกายแข็งแกร่งเหนือจินตนาการเหนือกว่าขั้นที่เพิ่งมี เทพมืดมน ยืนอยู่บนอากาศรอบตัวมีหมอก ดำเกลือกิ่งมีดวงดาวคู่นั้นที่ เหมือนเปลวไฟกำลังลุกโชติช่วงมีความน่ากลัวและแข็งแกร่งเหนือคำบรรยาย กายเนื้อของเขาอยู่เหนือคู่ต่อสู้ รุ่นเดียวกันเมื่อถูกโจมตีสามารถปลดปล่อยคาราตอบโต้ศัตรูได้ ด้วย ตัวเอง ลำแสง แบบนั้นทำร้ายเนี่ยสรรพสิ่ง น่ากลัว และลึกลับชิงซือหาวปล่อยหมัดออกไปราวกับดาราจากล่วงโรยอัครามากมายกำลังผนึกกำลังสัญลักษณ์ลึกลับแต่กระจายพานุภาพสะเทือนโลกาแต่ทว่าเทพมืดมนไม่กำบังลงมือตอบโต้ทันทีหมอกดำซัดสานร่างกายของเขาสว่างวับมีแสงสีดำพุ่งออกมาจากตำแหน่งที่ถูกแสง จากหมัดของซือหาวปกคลุมจานั้นก็ระเบิดซือหาวเคลื่อนตัวสะบัดนิ้วอีกครั้ง5 นิ้วของมือซ้ายประหนึ่งกรงเล็บมังกร นับกรงเล็บสังหารบอกกรงเล็บสังหารนะลำแสงพุ่งออกมา5 เส้นหากคนอื่นถูกโจมตีคงจะ มีรูคุณเนี่ยตามตัวแน่นอนแต่ร่างกายของเทพมืดมนกลับส่งเสียงดังเค้งราวกับตีเหล็กประกายไฟแตกกระจายมีตำแหน่งนั้นที่ส่องแสงสีม่วงพุ่งกระจายออกไปหาซือหาวปังซือหาวก้าวขาใช้วิชาย่นระยะทางจากนั้นก็กระโดดม้วนตัวตวัดขาเตะออกไปมีเสียงมังกรและงูคำรามดังขึ้นมีมังกรและงูสีทองตัวหนึ่งพัวพันกันพุ่งไปหาเทพมืดมนด้วยพานุภาพร้ายแรง ท่าทางที่ดูเหมือนง่ายของซือหาวล้วนเป็นท่าร่างอันแข็งแกร่งมีทั้ง เนี่ยได้ มาจากอาณาจักรลึกลับหยวนเทียนและเรียนรู้ด้วยตนเอง วิ่ง เทพมืดมนถูกโจมตีที่หัวไหล่แสงสีดำ พวยพุ่งกลายเป็นหงส์ ปีศาจน่ากลัวตัวหนึ่งพุ่งใส่มังกรกับงูพร้อมกัน พร้อมกับนะเปลวเพลิงสีดำตึงฟ้าดินแตกสลายมิติถล่มช่างเป็น ภาพที่น่ากลัว ยอดเขาโลหะข้างล่างแตกระแหงยอดเขา หลายสิบ หลายร้อยหักโค่น เกิดนับกลายเป็นเศษโลหะจากนั้นก็หลอมละลายกลายเป็นของเหลว มันเพียรึก เป็น ปรากฏการณ์ที่น่ากลัว จะต่อสู้อย่างไรกายเนื้อของเทพมืดมนน่ากลัวเกินไปราวกับผนึกเคล็ดวิชาในทุกอนูของร่างกายเมื่อถูกโจมตีมันจะแปดขรากระดูกแม้แต่ซือหาวก็ตกใจเพิ่งเคยพบคู่ต่อสู้แบบนี้รับมือไม่ได้ครั้งแรก ในอดีตกายเนื้อของเขาไร้เทียมทานตลอดมาสามารถกำราบศัตรูได้ด้วย ร่างกายวันนี้กลับเจอกับคนวิปริต ร่างกายประดุจโลหะอยู่ยงคงกระพันแถมยังปล่อยเคล็ดวิชาได้ด้วยตนเองมันไม่ใช่การควบคุมโดยจิตแต่เป็นความสามารถของร่างกาย ตอนนี้ซือหาวรู้ว่าชาติที่แล้วเทพมืดมนมีภูมิหลังอันน่าตะลึงแม้แต่กาลเวลาก็ทำอะไรร่างกายน่ากลัวเขาไม่ได้ซ้ำยัง ทำแบบนี้ได้มันช่างน่าเหลือเชื่อ เมื่อหลับก็ผ่านไปเนิ่นนานเหลือเพียงร่างกายเน่าเปื่อยถึงอย่างไรก็ห่างไกลกันมากเกินไปมิเช่นนั้นมาแรงเยี่ยงเจ้าจะกล้าโอ้อวดต่อหน้าข้าหรือเทพมืดมนพูดอย่างเยือกเย็น ทำให้คนมากมายใจสั่นระริกเขาแข็งแกร่งอย่างแท้จริง แม้จะเผชิญหน้ากับห่วงยางรำพองตนแสดงอาการเหยียดหยาม สือหาพูดอย่างนิ่งเฉยว่าเป็นแค่ศพแต่ยังกล้าทะนงตนเจ้ามีอะไรเป็นเพียงจิตที่เพิ่งปรากฏกายไม่มีความสัมพันธ์กับร่างกายก่อนตายเลยสักนิดผลสำเร็จของเขาไม่เกี่ยวข้องกับเจ้าเจ้ายืนอยู่ที่นี่ได้เป็นเพราะโชคช่วยมีร่างที่ไม่เร็วมิฉะนั้นเจ้ามันไร้ประโยชน์ระหว่างผู้ทั้งสองตาก็เหาะเหินไปทั่วปฐพีอย่างรวดเร็วฝ่ามือแกร่วมพันหมื่นครั้งแล้วทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วไม่มีประโยชน์ไม่มีใครในเซียนโบราณฆ่าข้าได้ต่อสู้กับข้าเท่ากับรอคอยจุดจบเทพมืดมนพูดอย่างเยือกเย็น ตูมเขาจู่โจมซือหาว อย่างรวดเร็วพลังเซียนเบาบางลายล้อมหลายส่วนของร่างกายส่องแสงเคล็ดวิชาผนึกกำลัง เกิดปรากฏการณ์น่าตะลึง เป็นแบบนี้นี่เองซือหาวเปิดเนตรสวรรค์มองพลังเซียนท่ามกลางหมอกดำพยักหน้าพูดว่าแค่นี้เองเลย สังหารเทพมืดมนตะโกนแขนขวา กลายเป็นกระบี่สีดำแล้ว ฟันลงไป กายเนื้อ กลายเป็นกระบี่ไอ ดำนะไอมืด ดำปะทะพลังเซียนของเจ้าหาได้มาด้วยการบำเพ็ญเพียรแต่เกิดจากการหล่อเลี้ยงของกายเนื้อ เรื่องแค่นี้ยังกล้าโอ้อวดเลยซือหาวสยายยิ้มกลางปีกคุณเฟิ่งขนาดใหญ่แล้วเหาะเหิน กระบี่ดำสนิทฟันลงมามันเป็นแขนขวาของเขาแหลมคมและแข็งแกร่งส่องแสงสีดำทะมึน ซือหาวเคลื่อนตัวกลางปีกคุณเฟิ่ง มันใหญ่โตประหนึ่งเมฆคุ้มฟ้ากับคือปีก ปล่อยพลังหยินหยางพลังทั้งสองพุ่งชนกันระเบิดหมอกควันเลือนลางตูมการโจมตีนี้ทำให้ตีระเบิด เมื่อ กระบี่สีดำชนกับปีกคุณเฟิ่งก็เกิดประกายไฟแตกกระเซ็นตึงรำแสงกระบี่พวยพุ่งเกิดเสียงดังบาดหูอย่างไรก็ตามท่าทางด้านของซือหาวมีขนสีทองรอยร่องเต็มท้องฟ้าขจัดมันจนหมดสิ้นแต่ทว่าในเวลาต่อมาก็เกิดปัญหาใหญ่เทพมืดมนสว่างวับปล่อยเคล็ดวิชานานาชนิดออกมา เพราะครั้งนี้พลังที่ซือหาวใช้มีพานุภาพมหาศาลปีคุณเฟิงดุจดังเมฆสีทองบดบังผืนฟ้าโจมตีอีกครั้ง นะโจมตีอีกฝ่ายเนี่ยรอบทิศทางมันเป็นการแย่รังแตนชัดๆทำให้ความสามารถของเขายกระดับ ยั่วยุให้ปล่อยเคล็ดวิชา จำนวนมากออกมาเชื่อมประสาน กันระเบิดออกมาจนหมดสิ้น ตาการตายอย่างยิ่ง เห็นได้ชัดว่าซือหาวตั้งใจเขากำลังประเมินเทพมืดมนเขาไม่เชื่อว่าร่างนี้จะมีอักขระผนึกอยู่ทั่วร่างกายมันต้องมีจุดอ่อนอยู่แน่นอน มิฉะนั้นหากเอาแต่โจมตีเขายังมีวิธี การอื่นที่ยัง ไม่ได้ใช้ตูมเมฆดำเกือกกิ้งเคล็ดวิชาผนึกกำลังมีเสียงสวดมนต์ดังขึ้นมันมาจากกายเนื้อของเทพมืดมนน่ากลัวยิ่งนักชิวเสือหาวเคลื่อนตัวพร้อมกับกระตุ้นเคล็ดวิชาสายฟ้ามากมายพุ่งออกไป ท่วมท้น เทพมืดมนเพื่อกระตุ้นอีกครั้งทำให้ร่างกายเขาสว่างวับประหนึ่งลุกไหม้ขึ้นมา จำต้องพูดว่าเขามั่นใจอย่างมากกับรู้สึกตื่นเต้นภายใต้สถานการณ์นี้สิ่งที่เขาคิด ไม่ใช่จัดการนับอีกฝ่ายให้ไวที่สุดแต่เป็นการประเมินความสามารถศพตั้งแต่บรรพกาลและ เป็นไปไม่ได้อาจจะ เป็นไปได้นะอาจจะมาจากยุคก่อน กระตุ้นความสนใจเขาได้อย่างดีซือหาวอดนับอุทานไม่ได้กายเนื้อของอีกฝ่ายน่ากลัวเหลือเกินเพียง ปฏิกิริยาตอบสนองของร่างกาย ของค่าชีวิตอัจฉริยะจำนวนมาก ปล่อยเคล็ดวิชาด้วยตนเองอยู่ยงคงกระพันแต่กำเนิด คนมากมายต่างก็มองออกว่าต่อให้เทพมืดมน ยืนอยู่ตรงนี้ ไม่ลงมือปล่อยให้ผู้ชม ศึกนับล้อมรอบโจมตีก็ยากจะโค่นเขาได้ในทางกลับกันอาจจะถูกร่างนั้นสังหารก็เป็นได้ มีบางส่วนไม่ส่องแสงไม่มีอักขระกับเคล็ดวิชาพุ่งออกมาเป็นตำแหน่งค่อนข้างบอบบางหรือเสื้อหาพูดนี่เป็นผลจากการโจมตีรอบด้านของเขาทำให้เห็นกายเนื้อบางส่วนเทพมืดมน มนแสงไร้การตอบสนองใดเขาคาดเดาว่า มันอาจจะเป็นจุดอ่อนเมื่อคิดถึงตรงนี้ซือหาวก็หยุดลงจากนั้นก็รวบรวมพละกำลังโจมตี อย่างรุนแรงเสียงดังฉิงดังขึ้นราวกับเขา สวมชุดเกราะ สีทองหนึ่งชั้นขนนกสีทองมากเหลือขนาดนับร้อย ล่องรอบตัวเขา มาสว่างโชติช่วงเหลือเกิน ประหนึ่งขุมทรัพย์ล้ำค่าบังเกิดสะเทือนดินแดนจินหลินมันเป็นการสำแดงของเคล็ดวิชาขุนเฟิงเป็นการแสดงออกอย่างยิ่งใหญ่ขนนกทั้งหมดล้วนเป็นกระบี่ มีร่วมเนี่ยแสนเล่มต่างตางารอบตัวซือหาวรุยซือหาวตะโกนร่านพลังเซียนก็ระเบิด เขาลงมืออย่างบ้าบินขนนกสีทอง100,000เส้นขยายใหญ่ในพริบตาแต่ละเส้นตั้งตรง กลางอากาศล้วนใหญ่ครับฟ้ากระบี่ขนนกแต่ละเส้นล้วนมีขนาดมหึมาพุ่งไปข้างหน้าพร้อมกันมันไม่ใช่การฟันแต่เป็นการกระแทกยิ่งไปกว่านั้นพวกมันสร้างพลังกฎเกณฑ์ผนึกกำลังปกคลุมฟากฟ้าเปลี่ยนจากกระบี่เป็นกฎเกณฑ์ก่อรูปเป็นเตาไฟเตากระบี่ กระบี่ร่วมแสนเล่มคม ของมันกลายเป็นพลังก่อตัวเป็น เตาเหตุการณ์นี้มหัศจรรย์และตะการตา ผนึกเทพมืดมนในเตา รำแสงกระบี่ไหล รังเข้าไปในเตาแล้วเริ่มกระตุ้น นับมันเหมือนลำแสงกระบี่แต่ก็ คล้ายเปลวไฟแผดเผาที่นี่ มันน่ากลัวเหลือเกิน ผู้คนที่อยู่ไกลห่างต่างก็น่าทอสี เปลี่ยนจาก กระบี่เป็นเตา ใช้นับกฎเกณฑ์ผนึกช่างเป็นภาพที่น่าตกใจ ใครจะ ต้านทานได้ ผู้นับสูงส่งแต่กำเนิดมากมาย เก่งตัวถอยหลังไม่หยุด ราวกับว่า ตัวเองกำลังดิ้นรนอยู่ในเตานั้นตึงๆกระบี่ทั้งหลายเนี่ยจู่โจมกำแสงมากมายกำลังพุ่งชนการภายในเตาต่างก็โจมตีเทพมืดมนประกายไฟแตกกระจายอะไรการแข็งแกร่งปานนี้เชียวหรือผู้คนไม่อยากเชื่อเลยว่ากายเนื้อของคนคนหนึ่งจะน่ากลัวขนาดนี้ ต่อสู้กับ ลำแสงกระบี่มากมายได้เช่นนี้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าวิชาขุนเฟิงถูกวิวัฒนาการมาถึงขั้นนี้เรียกได้ว่าเป็นวิชา สังหาร ขั้นสุดยอดแล้ว ไม่พูดถึงการเปลี่ยนแปลงกันเดินเพียงเตากระบี่ ก็สั่นสะเทือน ปัตภีแล้วเสียงดังสนั่นแว่วมาทุกคน ต่างพรั่นพรึงเตากระบี่ โปร่งแสงมองเห็นภาพภายใน ร่างหนึ่งกำลังกระแทกกำลังลงบนเตา เขากำลังต่อสู้กับกระบี่แม้ร่างกายจะส่องแสงใช้เคล็ดวิชากำบังเพราะกลายเป็นฝ่ายถูกกระทำเขาต้านทานได้หรือมีคนอุทานเพราะผ่านไปสักพักกายเนื้อของเทพมืดมนไร้เทียมทานยังคงไม่ได้รับอันตรายมันเปล่งประกายพลังกำปั้นรุนแรงยิ่งขึ้นกระแทกเตากระบี่จนดังวิ่งเขา โจมตีผิวตายจนคูขะไปเรียบ เปี่ยมรูปร่างอย่างต่อเนื่องช่างเป็นภาพที่น่ากลัวเสือหาวยืนตะงาดบน ฟากฟ้ากระบี่ขนนกสีทอง100,000ด้าม นับด้ามเนี่ยเทกระหน่ำลงมาคมกระบี่เบื้องหน้าเขายืนอยู่กลางดงกระบี่ไม่ขยับเขยื้อนราวกับ ราชันองค์หนึ่งไปเสือหาวตะโกนเตากระบี่แปรเปลี่ยนทันใด สำแดงพลังกฎเกณฑ์กลายเป็นรำแสงกระบี่จู่โจมตำแหน่งพิเศษบางแห่งของเทพมืดมนบริเวณเหล่านั้นหม่นแสงขณะเดียวกันซือหาว ก็เคลื่อนไหวเพราะ รำแสงกระบี่ กลายเป็นเต่า ประเมินนับ ตำแหน่งอันแม่นยำ ที่ ไม่ปล่อยเคล็ดวิชาของอีกฝ่ายถึงเวลาลงมือแล้วเสียงอากาศดังวิ่งวีบราวกับว่ามหาสมุทรซัดสาดเพราะซือหาวพุ่งตรงลงมา กระบี่ขนนกสีทองนับแสนด้ามก็เคลื่อนไหวมุ่งหน้าไปหาเทพมืดมนเจ้าคิดว่าอ่านข้าได้แล้วจะสังหารข้าได้หรือเทพมืดมนตะโกนเสียงเหี้ยมร่างกายระเบิดแสงสีดำ พลังเซียนประสานกับร่างกายทำให้เขาเหมือนดวงอาทิตย์สีดำเหตุการณ์ไม่คาดฝันบังเกิดตำแหน่งบนร่างกายเทพมืดมนที่หมดแสงในตอนแรกสว่างวาบเจิดจ้ายิ่งกว่าดวงอาทิตย์ ชิง มีแสงสีแดงพุ่งออกมาจากตำแหน่งหนึ่งอักขระสว่างไสวสุดท้ายกลายเป็นระฆัง พุ่งไปหาซือหาวอย่างรวดเร็วรวดเร็วเหลือเกินนี่เป็นความรู้สึกของทุกคน ตาเนื้อจับทิศทางของมันไม่ได้มองเห็นเพียงภาพติดตาจากนั้นเสียงระฆังก็ดังขึ้นตึง มันเป็นระฆังสีแดงหาใช่วัตถุแต่เกิดจากพลังเสียงดังสะเทือนจนนักพจน์กลางเวหาร่นล่วงเลือดไหลออกจากสวรรค์ทั้งเจ็ดสวรรค์นี่มันเคล็ดวิชาอะไรกันทุกคน ต่างก็ตกตะลึงหลบซ่อนฉับไวพิลึก เหลือเกินห่างไกลปานนี้ยังพลอยโดนลูกหลงต่อมาระฆังสีแดงก็ส่งเสียงอีกครั้งทว่าไม่ใช่คลื่นระฆังกลับเป็นกระบี่แสงกระบี่ระฆังโยกไหวกลายเป็น กระบี่กระจายริ้วขึ้น ปราดพุ่งไปหาซือหาวนี่มันเคล็ดวิชาทำลายวิญญาณหายสาบสูญไปนานแล้วน่ากลัวยิ่งนัก ไม่คิดว่ากายเนื้อของเทพมืดมนจะมีอักขระชนิดนี้เขาเป็นใครกันแน่คนที่มากประสบการณ์อุทานเมื่อผู้คนได้ฟังต่างก็แสดง อาการตกใจวิชาทำลายวิญญาณประหลาดนักพิฆาตจิตของ คนจู่โจมห่วงความคิดโดยตรงกายเนื้อต้านทานไม่ได้เมื่อคู่เป็นแค่ควันหลง แต่ก็กระทบต่อนักพจน์ที่มีพลังอ่อนแอ บางส่วนที่อยู่ไกลสุดขอบฟ้า จะเป็นได้ว่าข่วงที่อยู่กลางสนามรบประสบกับการโจมตีแบบไหนเคล็ดวิชาแบบนี้น่ากลัวเป็นสุด จิตคืออะไรมันเป็น สถานที่พำนับของรอยตาหากว่าสลายหายไปเท่ากับทุกอย่างจบสิ้น ไม่คงอยู่อีกต่อไประฆังสีแดงกลายเป็นต้นกำเนิดแห่งความน่ากลัวในสายตาของผู้คนทันทีเจ้าคิดว่าตำแหน่ง มนแสงของร่างกายข้าเป็นจุดอ่อนผิดแล้วมันเป็นตำแหน่งที่ข้าปล่อยเคล็ดวิชาได้ตามอำเภอใจเป็นบริเวณแข็งแกร่งที่สุดเทพมืดมนสยายยิ้มพลางพูดเย้ยหยันถึงเขาไม่พูดซือหาวก็รู้แล้วเคล็ดวิชาทำลายวิญญาณถูกปล่อยออกมาพร้อมกับเคล็ดวิชาอื่นๆของเขาต่างก็มีพานุภาพยิ่งใหญ่ใช้งานได้ตามใจชอบ ตำแหน่งที่แข็งแกร่งสุดแค่นี้เองเลย วิชาทำลายวิญญาณกระจอกงอกง่อยทำอะไรข้าได้ซือหาวพูดอย่างเยือกเย็นทุกคนตกตะลึงพึงเพลิดซือหาวยืนนิ่งไม่ไหวติงวิชาน่ากลัวหลายชนิดของเทพมืดมนพุ่งตัวมาแต่กลับถูกม่านแสงสกัดกั้นซือหาวเปิดทำสวรรค์หนึ่งเดียวจากนั้นก็ผนึกวิชาสายฟ้ากับ พลังขุนเฟิงอาคาราตัวแล้วตัวเรา ปรากฏขึ้นก่อตัวเป็นดวงไฟ เจิดจ้าประดุจดวงดาราเขาอยากสลัก อาคาราบนถ้ำสวรรค์ หนึ่งเดียวมานานแล้วนี่เป็นเพียงขั้นแรกแต่กลับสำแดงพลังป้องกันไร้เทียมทานให้เห็นแล้ว ตุ่มต่อมาแสงแห่งสวรรค์ก็ถูกเขาผนึก ร่วมเข้าไปแต่ว่าก็ทำได้เพียงเท่านี้เพราะ อยู่ในขั้นทดลองทุกอย่างไม่มั่นคงถ้ำสวรรค์หนึ่งเดียว เริ่มนะบิดเบี้ยวแล้วไปซื้อหาว ตะโกรั่นถ้ำสวรรค์หนึ่งเดียวสว่างวับ จากนั้นก็ลุกไหม้ รอยออกไปปกคลุมระฆังสีแดง แผดเผาจนวอดวายตึงน่าเสียดายที่กายเนื้อของคนคนนี้วิปริตอย่างยิ่ง เหนือกว่าคนรุ่นเดียวกัน มันเพียงเกิดเสียงทุ้ม ปล่อยเคล็ดวิชา และอักขระออกมาสกัดกันเสือหาวจู่โจมและพูดว่าข้าไม่เชื่อว่าความอยู่ยงคงกระพัน ของเจ้าจะดำเนินต่อไปได้ เขาทำหน้าทะลึงถึง เกิดจิตสังหารแล้ว เข้ามาเลยห่วง คนอื่นกลัวเจ้าแต่เจ้าไม่อยู่ในสายตาข้าหากไม่ใช่เพราะหลับไหลเนิ่นนานคนเยี่ยงเจ้าข้าเขมือบได้ครั้งละ 18,000 คนเชียวแหละเทพเมือนมุนยู่โทสะตอนนี้เขาเผยโฉมหน้าแท้จริงแล้วหมอกดำสลายตัวเขาสวมชุดเกราะสีดำใบหน้าซีดเผือกมีความงามอย่างประหลาดไปเขาตะโกนแล้วพุ่งเข้ามาทั้งสอง เผินเวหาเกิดการปะทะดุเดือดห่วงเจ้าโจมตีร่างกายข้าบีบให้ข้าปล่อยพลัง อยากผ่านพลังข้าใช่ไหมเจ้าคงต้องผิดหวังกายเนื้อข้าไร้เทียมทานไม่มีทางแห้งเหือดเทพมืดมนเยาะเย้ย ข้าเพียงแค่สงสัยอยากดูว่าเจ้ามีตรงไหนควรข้าให้ศึกษาแต่ข้าก็ผิดหวังงั้นอย่าเสียเวลาเลย สือหาผู้เสียงเย็นปังปังเคล็ดวิชาทั้งคู่ปะทะกันหน้าตะลึงใหญ่ที่สุดข้าจะคอยดูว่าเจ้ามีปัญญาไหมเทพมืดมนไม่กลัว แม้เคล็ดวิชาเจ้าจะมีมากแต่ประทับอยู่ในร่างกายเนื้อเท่านั้นไม่อาจสำแดงให้ข้าเห็นได้แม้กายเนื้อจะแข็งแกร่งแต่ก็เป็นแค่ศพต้มกินไม่ได้เรียกได้ว่าไร้ประโยชน์เป็นขยะข้าจะฆ่าเจ้าซื้อหาแผ่เสียง เมื่อสิ้นประโยชน์นี้มันไม่ได้ทำให้สายตาเทพมืดมนเยือกเย็นเท่านั้นแต่ยังทำให้ผู้คนตะลึงงันอีกด้วยเข่งกระบี่เล่มหนึ่งปรากฏขึ้นในมือซื้อหาวมันเป็นกระบี่ที่ก่อรูปจากอักขระวัฏจักร อักขระ สวรรค์และเคล็ดวิชาสูงส่งแต่กำเนิดชนิดที่3เมื่อกระบี่โผล่มาเมฆ ลมแปรปวนฟ้าดินอาบแสงรำแสงเสียนของซือหาวแผ่ไปปกคลุมทำให้กระบี่เล่มนี้เหนือธรรมชาติยิ่งหนัก เขารวดเร็วเหลือเกินความเร็วของขุนเฟิงวิชาย่นระยะ และปีสายฟ้าผนึกกำลังจู่โจมรอบตัวเทพมืดมน มีเลือดพุ่งทะลักออกมาตามตัวเทพมืดมนท่ามกลางเสียงดังตูมตามยิ่งไปกว่านั้นมีสองตำแหน่งถูกทะลวงผู้คนตกตะลึงกายเนื้อยิ่งใหญ่ปานนั้นแหลกสลายแล้วหรือไม่อยากเชื่อจุดอ่อนของเจ้าอยู่ในตำแหน่งส่องแสงเหล่านั้นบริเวณที่ปล่อยเคล็ดวิชาใช่ไหมอำพรางไม่ได้หรอกสือหาพูดขึ้นตำแหน่งเหล่านั้นมีหลายแห่งที่เน่าเปื่อยตามกาลเวลาทะลวงได้ขุบเทพมืดมนพ่นเลือดสีดำออกมาร่างกายกระเด็นออกไปบาดเจ็บสาหัสครั้งแรกเป็นแค่ศพแต่ยังกล้าพูดจาโอ้อวดต่อหน้าข้ารำพองตนถึงเพียงนี้เจ้าคิดว่าตัวเองเป็นใครสือหาตะโกนรั่นเขาพุ่งเข้าไปอีกครั้งกระบี่ในมือแหลมควงเป็นล้นพ้นจ้วงแทงดังผุบสะเทือนอัคราแตกกระจายโจมตีจุดสำคัญหลายแห่งของเทพมืดมน เสือนาเทพมืดมนกำลังใช้ยานวิเศษแต่ยากจะกำบังได้ผู้คนสาลิซือหาวใช้เคล็ดวิชาอะไรถึงทำให้เทพมืดมนอ่อนกำลังอย่างรวดเร็วเริ่มรับมือไม่ไหวซือหาวประหลาดใจเพียงใช้วิชาสวรรค์วิชาวัฏจักร ของเขาจู่โจมมันแหลกสลายแม้แต่ร่าง ตรงหน้าจะต้านทานไม่ไหวแต่ก็ตอบโต้หลายครั้งช่างน่าตกใจจริงเทพมืดมนกู้ร้องปล่อยการโจมตีรุนแรง เพ่งซือหาวชักกระบี่เซียนตารั่วออกมาแล้วพูดว่าข้าอยากประเมินว่าเจ้ามีอะไรพิเศษมานานแล้ว แต่ข้า ผิดหวังเจ้าตายเสียเถิด มือขาวเป็นกระบี่ที่ก่อเกิดจาก เคล็ดวิชาของเขา มือซ้ายเป็นกระบี่ทองคำเซียน เมื่อใช้พร้อมกันมันทำลายสรรพสิ่งไปเทพมืดมนตะโกนเสียงดังสู้รบโลมรันอย่างไม่ยอมรามือมาถึงขั้นนี้แล้วเขาต่อสู้กับพวกอีก500กระบวนท่ากายเนื้อวิเศษยิ่งนักมันปาดขรากระดูก ออกมาบ่อยครั้งผุบเสือหาฟันแขนขวาของเขา ตำแหน่งนั้นอ่อนแอเห็นได้ชัดเขารู้นานแล้วเลือดสีดำพุ่งกระฉูดแขนขาดลอยออกไปเฮ้อหลังจากแขนท่อนนั้นลอยออกไปแล้วมันก็ลอยกลับมาสมานกันอย่างรวดเร็วยังคิดจะเชื่อมต่อหรือไม่มีทางเขาขยับกระบี่คู่ฟันแขนข้างนั้นให้ขาดเป็นหลายท่อน จากนั้นก็ทำให้เขาบาดเจ็บขุบ จากนั้นซือหาวก็ฟันสันหลังของเขาทำให้ร่างกายท่อนบนกระเด็นออกไป จู่ๆก็มีเสียงสวดมนต์ดังขึ้นมีร่างเรือนรางนั่งขัดสมาธิบนเส้นขอบฟ้าเสียงนั้นดังเป็นระลอกตอนนี้ทุกคน สั่นละริกก็กิ่งเกมอยากก้มลงไปกราบคารวะ คำคีฟ้าดินวิหารเทพเขาคือกู ซึ่งจื่อมีคนพูดเสียงสั่นเครือมารู้ว่าใครมาเยือนเขามาแล้วเขามาสู้กับข้าข้าจะฆ่าให้หมดซื้อหาวคำรามรั่นเขา ต่อต้านเสียงสวดมนต์สวรรค์ไม่ได้รับผลกระทบเขาพุ่งออกไปอีกครั้งแล้วฟันหน้าอกเทพมืดมนดังขุบเพียงแต่ว่าเขาต้องขมวดคิ้วกายเนื้อนั้นช่างพิลึกเหลือเกินมาถึงขั้นนี้แล้วอวัยวะที่ขาดสะบั้น กำลังรวมตัวกันนับอีกครั้งขุบสือหาไม่สนใจประสานกระบี่ทั้งสองฟันหัวของเทพมืดมนจนขาดจากบ่าเลือดพวยพุ่ง โอเคครับเจอกันหน้าคลิปหน้าขอมครับ